สวัสดีครับ สวัสดีนวัตกร ชาวนาวิถีใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้ เห็นไหม วันนี้ ลูกมะม่วง วันนี้เราจะมาทำการ แช่ข้าวนะครับแช่ข้าวเพื่อ ทำการหว่านกล้านะครับแต่ก่อนอื่นเราจะต้องทำการ เอาข้าวลงแช่ในน้ำเพื่อแยก เรียกว่าแยก ข้าวเปลือกข้าว ข้าวเม็ดลีบนะครับข้าวเม็ดลีบและวิธีที่เราจะทำในวันนี้นะครับก็จากการ ไปศึกษาเรียนรู้จาก มหาวิทยาลัยราชภัฏ สุรินทร์วิทยาเขตทุ่งกุลานะครับโดยอาจารย์ ปิยศักดิ์ศรีดานะครับท่านดรปิยศักดิ์ศรีดานะครับ ให้แนวทางมานะครับก็คือว่า เราจะใช้น้ำนะครับ เดี๋ยวน้ำก่อนเนาะ โดยปกตินี่น้ำ นะ ก็ประมาณสักยี่สิบลิตรนะครับ แต่ผมก็จะใช้เยอะหน่อยนะผมจะใช้เยอะหน่อยผมจะใช้แบบนี้เลย นะครับผมจะใช้ไว้แบบนี้เลย นะครับแล้วจากนั้น เราจะใช้เกลือนะครับเป็น ตัวที่ ทำปฏิกิริยานะครับ ทำให้ข้าวที่เป็นข้าวเม็ด ลีบนะครับลอยตัวเนาะ นะครับเดี๋ยวผม ขอเพิ่มน้ำอีกสักหน่อยนะครับเพิ่มน้ำอีกเนาะ ครับเดี๋ยวนะ มาตรงนี้เพิ่มน้ำ เพิ่มน้ำนะครับ โอเคครับ แล้วเราจะมา ที่บริเวณด้านข้างนะครับ นี่ฮะเพราะว่าข้าวเม็ดลีบเนี่ยผมก็จะ โยนลงไป ในน้ำเลยเพื่อให้เป็นอาหารปลานะครับ ปลาก็จะมากินนะครับ เศษข้าวเม็ดลีบเหล่านั้นนะครับผมจะใช้เกลือ สิบกิโลนะครับ จะใช้เกลือสิบกิโล นะครับแต่น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ผมอาจจะใช้น้อยกว่านั้นนะ อาจใช้น้อยกว่านั้นนะ ใช้สักประมาณ แปดกิโล นะใช้แปดกิโลนะ ใช้อยู่ที่ประมาณแปดกิโลนะครับเพราะว่าอ่าก็เรียกว่าอะไร น้ำผมน้อย อ๋อเนาะน้ำน้อยนะครับ ทีนี้ อ่ะ จากนั้นนะครับเราทำการ คนนะครับ คนเพื่อให้ เกลือละลายนะครับ ให้เกลือละลาย นะให้เกลือละลาย ให้เกลือละลายครับ ขอให้เกลือละลายนะครับ จากนั้นเราก็นำ ข้าวเปลือกนะครับที่เราจะทำการหว่านกล้านะครับ ได้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏวิทยาเขต ทุ่งกุลานะครับมาด้วยกันหกสิบห้ากิโลนะครับ เอามาหว่านให้พี่น้อง ที่จะต้องทำนาดำที่นี่ สิบแปด คนนะครับคนละหนึ่งไร่นะครับสิบแปดคนคนละหนึ่งไร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อ่าเราจะใช้กล้าเท่าไหร่ นาผมจะหว่านอยู่ที่ หนึ่งงานนะครับหนึ่งงานนะครับ ถ้าเราหว่านหนาเกินไปข้าวก็จะไม่สวยนะครับนะการถอนการอะไรมันก็ต้นมันก็จะลีบนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกะเกณฑ์เอาพอประมาณนะครับเอาพอดีนะฮะตามวิถีของ คนโบราณนะครับที่ ทำสืบต่อกันมานะที่ถ่ายทอดกันมาครับลูก อ๋อแม่อยู่นู้นครับ นะอ่ะทีนี้ผมจะเทลงไปครับ นี่ครับ นะ เป็นภูมิปัญญา ดั้งเดิมนะครับเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิม ข้าวที่เป็นข้าวลีบนะครับข้าวที่เป็นข้าวลีบนะครับเขาก็จะลอยขึ้นมานะส่วนข้าวที่เป็น ข้าว เต็มเม็ดนะครับเขาก็จะ ตกลงไปข้างล่างนะครับ จะตกลงไปข้างล่าง นะ นะครับ โอ้ท่านด็อกเตอร์ ข้าวท่านเม็ดลีบเยอะนะท่านนะ ข้าวท่านนี่เม็ดลีบเยอะเลยนะ ดูสิครึ่งต่อครึ่งเลย เยอะมาก นี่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 หน่อยนะนี่นะครับ นะฮะนี่เม็ดลีบอย่างเดียวเลยนะฮะลีบลีบเลยนะครับนี่ลีบเลยนะ นะฮะโอ้ยเม็ดลีบเยอะมากครับ ถือว่าเม็ดลีบเยอะมากนะครับถ้าแบบนี้นะฮะ นะครับผมจะโยนให้ปลานะทีนี้ นี่ครับ คือ เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับก็คือ พอมันโดน ความเค็มนะครับ ข้าวที่เป็นข้าวลีบนะฮะเขาก็จะลอยขึ้นมานะครับก็จะลอยขึ้นมาครับ นี่ดูดูดูครับ เม็ดลีบครับ โอ้ อือ พระเจ้านี่ครับ โอ้ ลีบเยอะมากครับเม็ดลีบเยอะมาก นี่ครับ มีแต่เม็ดลีบเลยนะ นี่แบบนี้ครับเราก็จะ จับออกโอ้เยอะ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 จริงครับ แหม ถ้าถุงละสามสิบโลนี่จะเหลืออยู่ สักยี่สิบห้าโลหรือเปล่า นะหายเยอะนะครับ เม็ดลีบเยอะเม็ดลีบเยอะ ถ้าไปหว่านเนี่ยประสิทธิภาพก็จะน้อยลงนะครับ นะทีนี้เราก็มากวนดูข้างล่างครับ กวนดูข้างล่าง ถ้าเป็นข้าวเต็มเม็ดเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยตัวที่เป็นเต็มเม็ดนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เนาะ เดี๋ยวจะเอาออก นี่ นี่ออกเอาชุดแรกออกก่อน โอ้เยอะมากครับ วันนี้ปลาผมอิ่มเลยฮะ ปลาผมอิ่มเลยนะเนี่ย ก็เอาออกอุ้ยเยอะเยอะเยอะ เดี๋ยวผมจะเอาตะแกรงมา ตักออกด้วยนะ นี้ผมจะเอา น้ำเค็มมากครับ เกลือก็ไปไว้ก่อน อย่างเค็มเลย ถ้าหกสิบห้ากิโลเนี่ย หกสิบห้ากิโลนะครับ ข้าวถุงปุ๋ยหนึ่งเนี่ยจะตกยี่สิบประมาณยี่สิบยี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเอง นะ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นเอง ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกิโล พอเรา ทำการ แยกได้นะครับจากนั้นเราก็จะ ทำการ เอาใส่ถุงปุ๋ยคืนนะครับแล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนครับพอแช่หนึ่งคืน จากนั้นเราพอแช่หนึ่งคืนเสร็จปุ๊บ เราจะขึ้นมานะครับ วางไว้ด้านบน อีกสองคืนครับก่อนที่จะทำการหว่าน นี่เราก็ไปตีเทือกครับ นะ ไปไถ ทำเทือกนะเตรียม นะในการหว่านนะ เนาะ โอ้โหดูสิ มันเยอะมาก เนี่ยมันไม่มีข้าวเต็มเม็ดเลยนะ เนี่ยเป็นเม็ดลีบอย่างเดียวเลยลีบล้วนๆครับ นี่ดูตักขึ้นมา เนี่ยครับ ลีบล้วนๆครับเนี่ยเสียงก็รู้แล้วครับเสียงมันจะเบาเลย นะนี่ โยนให้ปลาครับ โยนให้ปลาไปเลย โยนให้ปลา ปลาผมอิ่มเลยวันนี้ นะ อิ่มเลย กิน กิน ไปเลย ทีนี้เดี๋ยวเรามา ตักตัวที่ จม ขึ้นมาใส่ถุงปุ๋ยดูว่ามันจะเหลือถุงละเท่าไหร่ ครับ ก่อนจะทำการ เอาไปแช่นะ นี่ครับ นี่นี่เราก็ครัว คนอีก คนอีกครับ คนอีกครับ คนอีก ให้ เม็ดลีบขึ้นมาครับ ให้เม็ดลีบขึ้นมา อ่ะ นี่ครับ ลีบก็จะขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตักออก เอาออก ไม่หมดก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าถ้าหมดได้ก็ดี ปลาผมอิ่มเลย นะ อ่ะ เอาให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนที่บอกก็คือว่าเราจะแช่หนึ่งคืน นะครับแช่ในน้ำนี่แหละนะครับหนึ่งคืน และจากนั้นเอาขึ้นไปพัก ไว้ในร่มอีก สองวัน นะครับจากนั้นก็จะหว่านกันนะครับในวันพุธที่จะถึงนี้นะครับอ่ะ โอเคครับวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ